นิทานเรื่องต่อมา ถูกถูกถูก ในสมัยจีน <coughs> ในจีนสมัยโบราณ ยังมีวัดพระพุทธศาสนาใหญ่อยู่วัดหนึ่งมีระเบียบให้คนในวัดมาทำวัดสวดมนต์กันทุกเช้าตอนตีสี่ครั้งหนึ่งมีภิกษุรูปหนึ่งทุกๆวันท่านจะขมีขมันตื่นก่อนเวลาจุดไฟเดินส่องไป ตามทางปูหินก่อนใครๆเพื่อจับหอยทากที่คลานอยู่ตามทางเท้าไปปล่อยไกลๆจะได้ไม่ถูกเหยียบตายท่านทำอย่างนี้ทุกวันจนภิกษุรูปอื่นสังเกตเห็นก็เลยเกิดการสอบถามขึ้นภิกษุรูปนั้นก็ถาม ก็ตอบว่า ผมมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อประกอบความดีสร้างบารมีเรื่อยไปภิกษุอีกรูปหนึ่งก็ค้านขึ้นมาว่าท่านทราบไหม ที่ทำอย่างนี้ก็เหมือนก่อกรรมทำเข็ญทำให้ชาวสวนต้องเดือดร้อนจากหอยทากข้างนอกเขากำจัดสัตว์ชนิดนี้กันหมดแล้วเหลือแต่ในวัดนี้แหละที่ยังแพร่พันธุ์อยู่ภิกษุอีกรูปก็พูดว่าไม่ใช่อย่างนั้น ท่านมิได้เจตนาให้เป็นภัยต่อ ภัยแก่คนทั้งหลาย ตรงกันข้ามท่านกำลังบำเพ็ญหน้าที่ของโพธิสัตว์ทำการปลดปล่อยสัตว์ 84,000 จากภัยพิบัติและยังช่วยปลดปล่อยทำความปลอดภัยให้พวกเราในวัดนี้ได้บำเพ็ญความบริสุทธิ์ไม่ต้องทำชีวิตให้ตกล่วงไปอีกด้วยเมื่อไม่สามารถตกลงกันได้ ทั้งหมดก็พากันไปหาหลวงพ่อโตกุสันเจ้าอาวาสท่านอาจารย์ผู้เฒ่านิ่งฟังการชี้แจงของแต่ละคน ด้วยความกรุณาและเห็นใจเป็นที่สุดท่านใดแต่จ้องหน้าตั้งใจฟังคนนั้นคนนี้ทีภิกษุรูปแรกก็ชี้แจงว่าผมก็มีอายุมากแล้วบวชมาเรียนในพุทธศาสนานี่ก็เพื่อทำความดีแม้แต่ความดีน้อยหนึ่งก็มันประกอบกระทำทั้งกลางวันกลางคืนย่อมจะเต็มไปด้วยเหมือนหยาดน้ำที่เราหยดก็อาจเต็มตุ่มได้อย่างนี้จะได้ ว่าเป็นโทษบาปได้อย่างไรครับหลวงพ่อ ท่านอาจารย์พอฟังจบแล้วก็ตอบแสดงความชอบใจว่า ถูกถูกถูกแล้วภิกษุรูปที่สองชี้แจงว่าถ้าว่าโดยเจตนากันแล้วหากมีคนใดไปเหยียบหอยทากเวลาเดินไปสวดมนต์ตอนมืดๆก็มิใช่เจตนาฆ่า เมื่อไม่เจตนาก็มิใช่เป็นกรรมอันใดผลยังทำให้ชาวบ้านไม่ต้องเดือดร้อนกับหอยทากอันเป็นสัตว์ทำลายพืช ทั้งคนในวัดยังปลอดภัยจากโรคที่มันเป็นพาหะอีกด้วยเป็นผลดีต่อตัวเองและผู้อื่นไม่ใช่หรือครับหลวงพ่อท่านอาจารย์พอฟังจบแล้วก็ตอบแสดงความชอบใจว่าถูกถูกถูกแล้ว ภิกษุรูปที่สามชี้แจงว่าการบำเพ็ญทำให้ความปลอดภัยแก่คนส่วนใหญ่โดยมีใครคนใดคนหนึ่งเสียสละรับไปเป็นภาระไปเสียเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกๆคนเข้าได้ประกอบการทำความหลุดรอดไปตามทางของเขาตลอดถึงสัตว์ใดๆ แม้จะอยู่ในร่างที่ต่ำต้อยธรรมชาติแห่งความตรัสรู้ก็มิได้น้อยไปหรือมากขึ้นเพียงปัญญาญาณโผลงวาบเดียวผลกรรมใดๆแม้มากน้อยเท่าใดย่อมถูกลกเลิกเสียหมดสิ้นดูแต่มหาโจรใจร้ายบาปกรรมเกลอะกังก็ยังเปลื้องกรรมอันนั้นได้เพียงชั่วอึดใจเดียวอย่างนี้มิจะเป็นการถูกต้องหรือครับหลวงพ่อท่านอาจารย์พอฟังจบก็ตอบแสดงความชอบใจไปว่า ถูกถูกถูกแล้ว ขณะนั้นสามเณรอุปถาก กำลังนั่งพัดอยู่ข้างหลังอาจารย์ผู้เฒ่าได้ฟังคำชี้แจงทีละคนทีละคน หลวงพ่อก็ยอมรับแต่ละรายล้วนถูกถูกถูกเณรอดฟังต่อไปไม่ได้ก็เอ่ยขึ้นขัดเพื่อขอโอกาสแสดงความเห็น หลวงพ่อโตกุสันทราบดังนั้นก็เหลียวหมุนตัวมาฟังความตั้งใจของสามเณรอีกรายหนึ่งสามเณรน้อยติงว่าหลวงพ่อได้แต่ร้องถูกถูกถูกมันจะมีถูกกันไปหมดทุกฝ่ายได้อย่างไร ขอรับถ้ามีอันใดถูกอันอื่นก็ต้องผิดสิหลวงพ่อขอรับ ท่านอาจารย์พอฟังจบแล้วก็ตอบแสดงความชอบใจอีกว่าอ้อ เธอนี่ก็ถูกถูกถูกแล้ว ขอจบนิทานเซ็นเพียงเท่านี้นะครับ